สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทรชาแนลครับ พบกันวันนี้กับเช้าวันที่ 15 เดือนกันยาปี 64 นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาฟังคำเตือนกันนะครับ ก่อนที่จะไปสรุปผลหวยฮานอยนะครับคำเตือนก็เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ ดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะดูเพื่อ ความสนุกสนานครับมาสรุปผลหวยฮานอยของวันที่ 14 ครับ วันที่ 14 เชฟหนุ่มให้นะครับ เด่น 1 5 แล้วก็ 7 นะครับ รอง 7 มาดูหนฮานอยรอบ เฉพาะกิจออก 3 4 9 กับ 2 4 นะครับ 3 4 9 เข้าไหมเชฟหนุ่มให้ 1 4 เนาะ49 ไม่ก็เข้าแต่4นะครับ เข้าแต่ตัวเด่น ถ้าใครวิ่งลูดก็เข้านะครับ เมื่อวานเนาะแล้วก็ รอบ พิเศษออก251กับ06เชฟหนุ่มก็มีแต่05 50แล้วก็1ใครรูด1เมื่อวานเนาะรูด1ก็เข้านะครับรูด1รูด5เนาะเข้าอันนี้แต่มันสลับกัน1กับ5เนาะเชฟหนุ่มได้จับ ก็ขอโทษขออภัยที่ไม่เข้าแล้วเข้า1แต่เข้า1ตัวนึง1กับ5 1กับ5มาคู่กัน แต่จับคู่ไม่ถูกเจาะไม่ถูกเมื่อวานไปเป็น1 4และส่วนรอบ ปกติ ออก159กับ60เนาะ5ก็มาเหมือนเดิมแต่ว่า จับคู่ให้ไม่ถูกเสียดายมากเลย59เชฟหนุ่มให้แต่50 54 56 57 59ไม่มา ส่วนรอบ VIP ก็มาให้ครับ035กับ76ครับก็7ก็มาครับตัวนี้7กับตัวรองครับแล้วก็35เชฟหนุ่มให้54 45ไม่เข้าแต่ตัว5ตัวเลขเด่นนะครับ สรุปเมื่อวานก็คือ รอบนี้ ก็เข้าแต่ตัวเด่นแต่จับคู่ไม่ถูกนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ เสียดายมากเลย จับคู่ให้ไม่เข้าเนาะ นี่ก็050อีกไม่เข้า ก็ขอโทษขออภัยครับวันนี้ก็มาใหม่ครับ สูตรยังใช้สูตรคำนวณสูตรมัดรวมสูตรเดิมอยู่ครับ มาครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาตามต่อของงวดนี้เลยครับวันที่15ครับมาครับ ที่15เชฟหนุ่มก็คิดคำนวณมาแล้วมาดูกันเลยครับ วันที่15 หวยฮานอยครับ วันนี้ สูตรมัดรวมนะครับ 4 นอย ตัวเด่นตัวแรกที่เชฟหนุ่มคำนวณได้ก็คือ 5 นะครับ เด่น 5 7 แล้วก็ 9 นะครับ 5 ก็จะมีนะครับ 5 ถ้า 5 มาครับก็จะเป็น 5 1 5 3 แล้วก็ 5 9 นะครับ 3 ชุด 5 นะครับ ส่วน 7 ก็จะเป็น เด่น 7 ก็จะมีนะครับ 7 3 7 5 แล้วก็ 7 7 นะครับ ส่วน 9 นะครับ 9 ถ้า 9 มานะครับ ก็จะเป็น 9 2 แล้วก็ 9 4 9 8 นะครับ ก็มีแค่นี้ครับ เน้นให้ก็จะเป็น 59 นะครับ 59 75 แล้วก็ 98 นะครับ ก็ลองดูพิจารณาดูนะครับ ส่วนชุด 3 ตัวครับ ชุด 3 ตัวเนาะ ก็จะเป็น 6 7 5 นะครับ 9 5 7 แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 5 9 8 นะครับ ก็ลองดูครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ เน้นวิ่งรูดนะครับ ตัวเด่นเน้นวิ่งรูด ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้เชฟหนุ่มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆทุกคนนะครับ ทุกสูตรนี้เป็นสูตรคำนวณนะครับ สูตรคำนวณตัวเลข หลังจากผลของวันที่ 14 ออกเชฟหนุ่มก็มาคำนวณนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม